เอาล่ะเวลาก็ผ่านไปแล้วนะคะ แต่ละคนก็มีระยะเวลาในการทำงาน ก็เกือบประมาณคนละชั่วโมงหนึ่งจูน 1 ชั่วโมงพี่ต๊อบ1 ชั่วโมงเดี๋ยวมาสรุปผลกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวให้พี่สมชาย
ครับผมถูกต้อง ถูกต้อง ครับ ครับ
พูดถึงแต่ละคนก่อนว่าการทำงานของแต่ละคนในวันนี้เป็นยังไงบ้าง
เออ ได้ได้อ่ะเดี๋ยวเพิ่งจูนก่อน
ไหนๆก็เป็นเจ้าของกะ
อ๋อสำหรับ
จูนก่อน
จูนเป็นไงบ้าง
น้อง
ได้เท่าไหร่อะไรยังไง
อ่ะถ้าเกิด
น้องติด
วันนี้3
3 ลายวันนี้
ลายก็มี47 บาท
อืม
มี55 บาทแล้วก็
ครับ
79ก็คือละแวก
ประมาณ 180กว่าบาท
ถนนรัชดา RCA
ก็ถือว่าดีฮะถ้าจะหันมาเอาอาชีพนี้นะน้องคนนี้ใจเย็นเลาะซ้าย
ล้อซ้ายใช่ไหมคะ
ไปเรื่อยๆ
อ๋อมีการแบบต้องดูด้วยนะว่าต้องล้อซ้าย
ครับผม
ค่ะ
ถ้าเป็นมือซิ่งก็ต้อง <laughs>
นี่เมื่อสักครู่นี้ฮะครับชั่วโมงหนึ่ง
อยากได้ฝรั่งคนนึง
โอ้โหเนี่ย อันนี้ประมาณ 200
อันนั้นเงินตังทอน
อ๋อ
ตังทอนนี่ไว้ทอน วันนี้ได้เท่าไหร่มีลายเดียวนี่
ผมได้ประมาณ50ฮะได้ชาวต่างชาติผมจะขอทิปเขาอีก150เขาไม่ให้ผม
ทำไมถึงขับซิ่งอย่างพี่หนูนั่งตามขับรถตามแบบ
เรา เข้าใจว่าเราขับปกตินะ
อ๋อ
แล้วเราก็ไม่เราก็ดูมันไม่มีคน
พยายามมองไกล มองไกล
อาจจะมองไกลใช่ปะ
แต่มัน
ถ้าเขาโบกเอาเลี้ยวเขาไม่ทันไงก็ไปตัดหน้าคนอื่นเขาอีก
ไม่ได้ อ๋อ ครับครับครับ
ไม่ทัน
ผมเห็นคนโบกคนหนึ่งผมนึกเขาโบกผมเขาโบกรถเมล์
ใช่บางที คือแท็กซี่บางทีก็แค่นี้
ฮามากเลย
ถ้าเราเขายกงี้ปุ๊บ
อ๋อ
เรามองกระจกหลังถ้ามีรถเมล์ตามมาแสดงว่าเขาเรียกแท็กซี่
เรียกว่า
อ๋อ
โปรดิวเซอร์ต้องไปตัดนะครับเพราะผมอุทานทันที
โอเคค่ะวันนี้ก็ถือว่าทำให้เราได้รู้นะคะเกี่ยวกับอาชีพการขับรถแท็กซี่
ครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆขอบคุณมากนะฮะก็ใครนะฮะที่อย่างที่บอกครับการที่คุณเห็นว่าอาชีพหลายๆอาชีพเนี่ยง่าย
ครับครับครับ ครับครับครับ
หรือว่าคุณรู้สึก แง่ลบกับเขาลองเป็นเขา
ต้องมาลองทำ
สักครั้งหนึ่งแล้วคุณจะเข้าใจเขามากขึ้นส่วนดีหรือไม่ดีเหมาะหรือไม่เหมาะมันก็แล้วแต่คนนะ
ใช่ ค่ะ แล้วยังไงเจอกันสัปดาห์หน้านะคะว่าจูนเนี่ยจะพาไปทำอาชีพอะไรกันอีกนะคะกับรายการก่อการสนุกวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีคะ
ครับ ได้ครับ สวัส่ดีครับ
ก็สำหรับการทำอาชีพในวันนี้นะหลังจากที่ <laughs> สนุกมากแต่ว่ามันจะมีอาการแบบเกร็งๆนิดนึงเข้าใจคนขับแท็กซี่เราว่าตอนเขาอาจจะเกร็งๆที่บางทีเขาเงียบเขาไม่ได้เป็นอะไรหรอกเขาก็อาจจะแบบเอ้ยไม่รู้ว่าเรา feel ไหนความยากของอาชีพนี้จูนว่าอารมณ์ล้วนๆเลยนะ รถติดร้อนอะไรเงี้ยก็อยู่ที่อารมณ์หมดเลยก็อย่างที่พี่สมชายบอกแล้วว่าช่วงเวลา3 โมง 4 โมง 5 โมงเนี่ยรถมันติด ก็ต้องเข้าใจเขาว่าช่วงเนี้ย มันเรียกแท็กซี่ยากแต่ว่าถ้าตอนนั้นจะไปไหนอะไรไงก็ลองหาช่องทางอื่นดูก็ได้อะไรเงี้ย
ผมรู้สึก รู้สึก เฮ้ยไม่ง่ายอ่ะยาก แล้วก็ ที่รู้แล้วก็คือไม่เหมาะกับตัวเองแน่ๆอย่างที่พี่สมชายบอกอ่ะเร็วไปโน่นนี่นั่นจังหวะไม่ดีหรือว่าบางทีเนี่ย เราไม่ได้มองข้างทางให้มันเยอะ มันก็เลยอย่างที่เห็นนะ50 บาท บางทีแค่การต่อคิวรอผู้โดยสาร 3-4 คันเงี้ยเมื่อกี้ความรู้สึกผมตรงเซ็นทรัลพระราม 9ผมยังรู้สึกว่า โอ้ ไม่รอ
ก็อยากให้มองว่าแท็กซี่ดีๆก็มีครับ แล้วก็ อาชีพแท็กซี่เป็นอาชีพที่บริสุทธิ์เป็นส่วนหนึ่งของสังคมอาจช่วยเหลือตำรวจได้เวลายามเพราะพวกแท็กซี่ทุกคันจะมีวอมีการสื่อสารติดต่ออาจจะเจอเหตุเจออะไรอาจจะวอกันได้ ให้มองภาพแท็กซี่ว่าส่วนรวมๆว่า ช่วยสังคมได้ เป็นส่วนหนึ่ง <laughs>